ควายธนูแล้วก็วัวธนูนะครับเราแยกกันชัดๆยังไงครับอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่ครับคือถ้าเป็นควาย นะครับจะลักษณะนี้
อืม
นะครับเราดูลักษณะคือยังไงคือพวกนี้ การสร้างเขาจะดูคำนึงถึง
ครับ
นะครับคุณลักษณะรูปร่างลักษณะของตัวควายเลยเนี่ยควาย
ครับ
นะครับเขาจะอยู่ด้านหลัง
อืม
การเสกก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าการเสกควายธนูเขาจะขึ้นด้วยปู่เจ้าสมิงพรายปู่เจ้ากำแหงส่วนงัวเราจะเห็นบางทีเนี่ยเขาก็จะไปด้านหน้าอย่างนี้
อืม อืม
จะเขาไปด้านหน้า
ฮะ
นะครับคือลักษณะของงัวเลย
ครับ
จะเป็นลักษณะนั้นแล้วก็จะมีโหนก
อืม
สังเกตนะฮะควายมันจะไม่มี
ครับ
งัวจะต้องมีมันคือลักษณะของที่อยู่คู่กับเราเพราะสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาจะพ่อพงพ่อค้าเขาก็จะใช้พาหนะคือเกวียน
อืม
นะครับจะมีทั้งงัวทั้งควาย
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่างัวในการผูกเกวียน
ครับ
ดังนั้นในศาสตร์แบบสมัยก่อนเนี่ยมันคือธรรมชาติที่ผูกกันมากับชนชั้น
อืม
วัฒนธรรมที่สื่อกันมาแต่รุ่นหลังสัตว์พยนต์เนี่ยมันจึงมีหลากหลายแล้วก็วัตถุดิบ
ครับ
นะฮะวัตถุดิบการสร้างเนี่ยมันก็คือดูว่าความคงทน
ครับ
การใช้ มันจะมีอย่างอันนี้งัวธนูสารถ้าเราได้ยินเนี่ยเรื่องของตำนานหนังสือเพชรพระอุมาและพินไพรวัน
ครับ
เวลาเขาเจอตอกใช่ไหมไม้ไผ่ขวางทางเขาก็จะมีการตักและเอามาสาน
อื
เพื่อเวลาป้องกันเขาเรียกงัวธนูพ่อค้า
ม ครับ
อย่างที่ผมบอกคือเวลาเขาเล่นเกวียนเขาก็จะมีงัวมีควายขยับขึ้นมาแข็งแรงหน่อยก็เป็นคลั่งเนี่ยอยู่แค่ด้านหน้านะฮะ
อืม อืมครับๆ
จะมีดินมีมวลสารแต่ละที่แต่มวลสารก็จะมีของนะครับมีจิตวิญญาณไม่ใช่อยู่ดีไปเอาดินหน้าบ้านเรามาทำไม่ใช่นะ
<chuckles> ครับไม่ได้นะ
ไม่ใช่